มาค่ะ เมื่อวานนะคะ เมื่อวันก่อนเนาะไม่ใช่เมื่อวาน เมื่อวันก่อนก็ได้ไปฟังแผนของการตลาดของอีกบริษัทหนึ่งมาคือ Golden Light บอกได้เลยค่ะว่า ไม่มีคำว่าผิด ไม่มีคำว่าถูก มีแต่คำว่าถูกใจคุณไหมนะคะ พี่ไม่ได้มาบอกคุณว่าให้คุณต้องทำแต่ให้คุณไปพิจารณาว่าเฮ้ยอันนี้มันเหมาะกับคุณไหมนะคะโอเค เข้าเรื่องนะคะ ของเขาจ่ายแบบง่ายๆ สบายๆเลยนะคะ สมมุติพี่นะคะ ไปซื้อสินค้าครบ 1,800 บาท พี่จะได้ตำแหน่ง Smile นะคะ พี่ไปแนะนำคุณ A มานะคะ ให้ซื้อสินค้า ถือว่าคุณ A เป็นลูกของพี่ก็คือลูกค้าแหละค่ะนะคะ พี่จะได้จากคุณ A 15% เฮ้ยเจ๋งวะนะ 15%แล้วถ้าเกิดคุณ A ไปแนะนำคุณ B นะคะ พี่จะได้จากคุณ A นะคะ อีก 3% เพราะคุณ A ต้องได้จากคุณ B 15% เฮ้ย คิดแค่ 2 ชั้นนะคะ ชั้นลึกแค่นี้พอนะคะ เห็นไหมง่ายไหม เพราะฉะนั้นใครที่กำลังตกงานนะคะ มองเห็นแบบนี้คุณรีบทำเลยนะคะ การลงทุนแค่ 1,800 คุณลองนึกดูว่าวันนี้ถ้าเกิดคุณไปเปิดร้านขายส้มตำเปิดร้านขายหมูย่าง เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวคุณต้องลงทุนเท่าไหร่นะคะ เป็นหมื่นอัพแน่นอน แค่สินค้า แค่อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ในการทำหม้อกระทะโต๊ะอะไรตะลุงตะหลิว คุณก็เกินนะคะ เป็นหมื่นนะคะ แต่วันนี้สินค้ามีประมาณ 20 กว่าตัวนะคะ 25 ตัว บอกได้เลยค่ะ เป็นบริษัทไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารแต่นะคะ สินค้าก็โอเคนะคะ วันนี้อยากจะบอกทุกคนว่าเรากำลังจะตกงานกันใช่ไหม หรือกำลังจะถูกพิจารณาตกงานกันใช่ไหม ไม่ต้องหวั่นไหว ไม่ต้องกังวลค่ะ มีอาชีพให้คุณทำอีกเยอะมากมาย การลงทุนแค่1,800คุณได้สินค้าไป คุณก็ไปขายเงินคุณก็คืนกลับมาปกติ หลังจากนั้นคุณก็นะคะ แค่ขยายตลาดนะคะ ใครที่ชอบซื้อกินซื้อใช้คุณก็แนะนำให้เขามาสมัครแค่นั้นเองค่ะ ง่ายมากๆนะคะ แค่นี้นะคะ คุณก็จะได้จากเขา 15% นะคะ แล้วถ้าเกิดชั้นหลานคุณก็ได้จากเขาอีก 3% เฮ้ย ไม่ต้องทำอะไรมากมายค่ะ นะคะ เดี๋ยวนี้นะคะในทีวีก็เป็นระบบแบบนี้ไปหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ทำก็ต้องรีบทำนะ เพราะว่า 1 ลงทุนน้อย 2 ไม่ต้องสต็อกสินค้า 3 เราไม่ต้องไปแบบกังวลมากมายว่าเฮ้ยสต็อกฉันล้นบ้านแล้วฉันจะทำยังไงนะคะ ไม่ต้องเลย ใครสั่งก็ส่ง ใครซื้อก็ขาย <laughs> แค่นี้นะคะ โอเคเนาะ จะได้สบายๆนะคะ ไม่ต้องหนักใจนะคะ เฮ้ยของจะหมดอายุไม่ว่าของสต็อกเต็มบ้านเลยว่าอะไรเงี้ยนะคะ โอเคเนาะ ไปละ ใครไม่เข้าใจทักมา เดี๋ยวพี่จะแปะ ID Line ไว้ให้ แปะเบอร์โทรศัพท์ไปให้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังตกงานไม่ต้องสนไม่ต้องซีเรียส ใครเป็นนักศึกษานะคะ ก็สามารถหารายได้ได้เห็นไหมมีเพื่อนก็ขายเพื่อนนะคะอยากผิวสวยก็ขายผิวสวย ใครอยากหุ่นดีก็ขายกาแฟ <laughs> แค่นั้นนะคะ ไม่ต้องจับทุกตัว 25 ตัว จับแค่ตัว 2 ตัวพอ ให้เรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันเด่นเรื่องความสวยความงาม ฉันก็เอาเรื่องผิวไปนะคะ โอเคนะจ๊ะ